ครับผมสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้ tana on tour นะครับก็ จะพาเพื่อนสมาชิกมารับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารอยู่ ข้างทางวังสะพุงนะครับ จะตรงข้ามกับบิ๊กกิมนะครับผม จะมีอาหารมากมายเลยนะครับ จะเป็นพวกต้มยำพวก ลาบพวกอะไรนะครับ พอดีสักครู่ผมก็สั่งไปแล้วนะครับนี่แหละสั่งไปเป็นต้มยำปลาช่อนนะครับ เป็นต้มยำปลาช่อนสั่งไปแล้ว ไม่รู้ว่า แม่ค้าได้ทำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไปดู อ๋ออันนี้กำลังทำอยู่อันนี้ใช่ไหมครับหม้อนี้
ยังค่ะ อันนี้เป็นต้มไก่จ้ะกับลาบ
อ๋อยังนะครับนะ อ๋ออันนี้ยังเป็นต้มไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอสักครู่ก่อนนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆร้านไปก่อนนะครับนี่ก็ ผ่านไปผ่านมาก็เพื่อนสมาชิกก็เข้ามาแวะชิมได้นะครับ ผมนี่แหละ กระซิบเลยนะครับ ว่าร้านนี้รสชาตินี่อร่อยที่สุดนะครับ ผม บอกเพื่อนสมาชิกได้เลยอร่อยเนี่ย confirm โดยแม่ค้าเลยนะครับร้านนี้อร่อยที่สุดนะครับ
เจ้าบอกว่าสิมาถ่าย
ครับผม
ไปร้านเต็มก่อน
อ๋อนะครับ เริ่มแล้วครับต้มปลานะครับ ผมเครื่องปรุงนี่มีอะไรบ้างครับ ที่ว่าของสูตรเด็ดของร้านเนี่ยครับ เอา
มีใบส้มปล่อยจ้ะใบส้มปล่อยนะคะ
มีใบ ส้มปล่อยนะครับ แล้วก็มี
จ้า
ครับ แต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องเป็นเนื้อปลานะครับ <laughs> เนื้อปลานี่น่าจะสดอยู่นะครับ
เนื้อปลาค่ะ สดค่ะวัวใหม่ๆเชือดใหม่ๆพอข้ามเชือดเอง
ครับ อ๋อ ใส่ลงไปแล้วครับ ผมนี่แหละครับ ต้มปลานะครับโอ้น่ารับประทานครับ
โอ้
ดูวิธีการทำนะครับ
โอ้
สูตร ทำลงไปแล้วครับ
เดี๋ยวเอาแห้งมาแล้วก็โยกก็ลาดเลย
อันนี้ภาพมันอาจจะสะท้อนแสงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราถ่ายออกไปสะท้อนแสงนะครับแต่ก็ดูได้นะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรครับ หอมเลยนะครับหอมมาแต่ไกลเลยนะครับ ใส่ลงไปนี่ผักอะไรครับที่ใส่ลงไป
อันนี้คือ
ผักอะไรครับ
หอมต้นหอมกับผักหอมเป้นะจ๊ะ
ต้นหอมนะครับ เป็นเครื่องหอมนะครับ ใส่ลงไปให้ ต้มยำมีรสชาติกลิ่นหอมนะครับ อันนี้เอาสูตรตามใจแม่ค้าเลยนะครับ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยนะครับผม ของเรานี่สั่งได้จริง
หม้อเดือดนานๆ
ๆ นะครับ รอเดือดนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรอลองชิมดูนะครับ มาแล้วนะครับ ผมนี่แหละมีช้อนไหมครับ เดี๋ยวขอช้อนหน่อยครับ มาแล้วครับ โอ้รสชาติหอมจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง รับประทานให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเลยนะครับ แต่ว่า จะไม่ถ่ายหน้าคนทำนะครับ <laughs> เพราะว่าหน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ครับผมแต่ผมจะลองชิมให้ดูนะครับ ว่ารสชาติอันนี้จะเป็นปลานิลนะครับ ตัวนี้เอาเป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิลแล้วก็อันนี้จะมี ใบต้นหอมนะครับ มีตะไคร้ต้นหอมแล้วก็ อันนี้จะเป็น นะครับเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับผมผมจะลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นเช่นไรนะครับ โอ้รสชาติ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับหอมครับ กลิ่นหอมแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆนะครับรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็กลมกล่อมนะครับโดยรสชาติจะเป็นรสชาติประมาณว่ากลมกล่อมนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของเนื้อปลาผสมเข้ามาด้วยนะครับถือว่า โอเคเลยนะครับผมยังไงก็เพื่อนสมาชิกที่ชอบรับประทานต้มยำทำแกงลาบหมูหรือว่าเป็นต้มปลาก็ แถวหน้าบิ๊กกิมเก่านะครับซอยวังสะพุงนี่ก็ เข้า มารับประทานได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ยังไงก็เชิญชวนเพื่อนสมาชิกนะครับผม วันนี้tana on tour ก็ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยว ชิมกับต้มปลาที่แสนอร่อยวันนี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับผม